โส ขะ
สัพพสัมปติสิทธิยาสัพ
อเวคิตจิตตา ปริตังพนัน
ปัญจสิกขา
สิขรตทีเปรติยะขะคันธาพนาค ธัมมสวนกาโลอายัง
โพเท เปเวนาสามิธัมมังสรณัง มิตติยาปิธัมมังสรณังตนาตยวาจานิเตตัมมังคลาวาจาสัมมาวายารัตนังปัสสันโตเทโตธรรมิโพ อาจคาสา ยัญยังธรรมนะสัจวะเอตาปินาโตหิตาโตสัมปเอวังตวะคะเลอภิสัมปันโนกา
ร่วมใจและอธิษฐานนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ไร่เจ้าแม่ไร่แม่กวนอิมครับผมขอโทษขอโทษ
ท่านโอเค
ท่านผู้มีจิตเมตตาเป็นร้อยเท่าพันทวี
ขอบคุณทุกท่านที่ได้มารับมอบ นะขอบคุณสาธุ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  ขอให้เทพพระบุตรเทพธิดาท่านได้อนุโมทนาลูกหลานวันนี้ทำบุญกัน นะแบ่งปัน สาธุโอ สาธุโอ สาธุโอ